วันนี้เกมค่อนข้างที่จะแบบไม่ได้เป็นในแบบที่เราเราวางแผนกันไว้ที่เราคิดกันไว้อะค่ะ หนูก็มองว่าเขาก็แบบเล่นละเล่นได้ค่อนข้างดีเล่นแบบ
ใช่
คนฟรีๆอิสระแบบชิลอะเขาเล่นด้วยความที่แบบสบายๆสนุกสนาน แต่กลายเป็นว่าความตึงเครียดอะค่อนข้างที่จะตกมาที่ฝั่งเราเราเองมากกว่าค่ะในวันนี้ค่ะอย่าเพิ่งท้อค่ะอย่าเพิ่งท้อใจ คือแบบหนูอยากให้ให้ทุกคนอะเชื่อมองเราเหมือนครั้งแรกที่มองเราอะตอนนี้พวกเราอะตั้งใจมาก เราตั้งใจทุกทุกทุกการแข่งขันจริงๆค่ะ
ใช่
มันก็อาจจะไม่ได้ได้ดั่งใจเราทุกสักแมตช์หรอก อาจจะมีแมตช์นู่นนี่แมตช์นี่ไม่ดีอะไรเงี้ย เราก็อยากให้ทุกคนอ่ะเป็นกำลังใจ แล้วก็สู้ไปกับเราแบบค่อยๆดูเราเติบโต แล้วก็ก้าวก้าวก้าวผ่านอุปสรรคที่เราเจออะไปด้วยกัน ว่าอันนั้นอะมันน่าจะเป็นความสุขระหว่างทางมากกว่า มากกว่าที่คุณอะไปรอเราตรงนู้น
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วเราอะไปหาคุณตรงนั้นอะแต่ถ้าคุณอะเดินไปกับพวกเราอะมองเห็นสิ่งที่เราเจอแล้วเดินไปด้วยกันอะเนี่ยหนูว่ามันมันจะรู้สึกแบบอุ่นใจกันมากกว่าค่ะ